มาแล้ว ไปตลาดมาวันนี้ได้อะไรมาบ้าง ได้อะไรมาบ้าง
พริกเขียวพริกแดงกระชาย น้ำมันหอย ก็อันนี้ทีเด็ดหมูป่าครับ
โอเคค่ะ
ไป
เราจะไปมาดูว่าเราจะทำอะไรมา ล้างหมูป่านะคะ
ขูดนะครับ มันจะเป็นพวกหนังกำพร้าครับ ขูดออกทั้งหมด ทำความสะอาด วิธีดูหมูป่านะครับหมูป่าถ้าหมูป่าแท้จะมีขน3เส้นนะครับรูขุมขน1รูจะมีขน3เส้น
ครบ อันนี้หมูป่าแท้ครบ
ครับ ขูดออกให้หมดทำความสะอาดครับ เสร็จเรียบร้อย ไป
มาดูขั้นตอนการก่อไฟของเรา ค่ะโยนเข้าไปเลย โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะเชฟ
วันนี้เราจะมาทำ ผัดเผ็ดหมูป่าครับ เอา หมูป่าครับมาย่างไฟก่อนเราย่างเฉพาะฝั่งที่เป็นหนังนะครับ
โอเคค่ะ
นี่หนังมาย่างครับ
จะหอมขึ้นใช่ไหมคะ
หนังมันจะหอมขึ้นแล้วก็ พวกขนอะมันจะมีพวกขนตัวเนี้ยมันจะไหม้ แล้วมันจะหอมขึ้นครับเราย่างให้เหลืองก่อนนะครับ โอเค เหลืองครับสวยเลย เรียบร้อย
โอเคค่ะ ก็มาหั่นหมูป่านะคะ วันนี้ได้หมูมาเป็น มันแทรกด้วย ก็เสร็จเรียบร้อย หนังมันก็จะเหลืองๆเลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวรีเอา
ก็มาหั่นพริกกันนะคะ เหมือนเดิมเลย พริกชี้ฟ้าแดง ก็ พริกชี้ฟ้าเขียว มีพริกไทยอ่อน ใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้ใส่เยอะเลย เพราะเราชอบเผ็ด ค่ะ ผักก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปเก็บใบมะกรูดกับกะเพรากันนะคะ ที่สวนน้อยข้างบ้านเรา
ต้นเดิม ทุกคลิปต้นเดิม
<laughs> ก็ใช้กะเพราด้วยนะคะวันนี้
ครับเอาสัก3ใบแล้วก็กะเพรา
ค่ะ
ครับ
พอไหม พอแล้วนะ แค่นี้ค่ะ
พอแล้ว
เรียบร้อย ก็ มาเด็ดใบกะเพราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดเตรียมไว้เลยด้วยไหมคะ
เด็ดเตรียมมาเลยครับ3ใบ ปึ๊บ ขั้นตอนผัดนะ ผัดนะครับ
ค่ะ มีขั้นตอนของการผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดสงาดของเรานะคะ มาทำอาหารวันนี้ ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ได้ตามใจเลยครับ หมูป่า
หมูป่าที่เตรียมไว้ค่ะ ลงไปเลย
พอเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็มา ปรุงรสกัน
ใส่ชูรสค่ะ น้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำมันหอยนะคะ เติมน้ำปลาไปนิดนึง ก็เติมน้ำปลาด้วยค่ะ กลิ่นพริกแกงตอนนี้หอมมาก จามหลายรอบแล้วค่ะ ก็ใส่รสดีด้วยนะคะ ตามด้วยผักนะคะที่เตรียมไว้
กระชายก่อนนะครับ
ก็พริกไทยอ่อนค่ะ ก็พริกชี้ฟ้าเขียว พริกชี้ฟ้าแดง ก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ โรยไปเลย เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดหมูป่าพริกแกงเผ็ดสงาดนะคะ กลิ่นหอมมาก อาหารเย็นของเราวันนี้กันค่ะ